แทนทำอะไรอ่ะ
ยีเดี๋ยวก่อน ผมอธิบายได้นะ
จะอธิบายอะไรอีกอ่ะรอยลิปสติกขนาดเนี้ย
เดี๋ยวนะยาหยีคือ วันนี้เป็นงานแต่งของเรานะ
งานแต่งเหรอ หยีไม่แต่งแล้ว
หยี
ไม่ต้องมาเรียกชื่อหยี
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนหยี
คุณผู้หญิงมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ช่วยถอดให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
พี่สาวครับพี่สาวกำลังจะแต่งงานป่ะครับ
ไม่ได้แต่งแล้วค่ะเลิกกันไปแล้ว
ก็ดีนะครับ
ทำบ้าอะไรอ่ะ
พอดีผมรับคำท้ากับเพื่อนมาขอบคุณนะพี่สาวที่ช่วยผมชนะ
ไม่บ้าอะไรของนายอ่ะ
แกมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
นายจับแบบเนี้ยพี่สาวคนนี้เขาเจ็บนะ
นี่เจ้าสาวพี่เอง แกต้องเรียกเขาว่าพี่สะใภ้
เขาเป็นพี่ชายนายเหรอ ฉันไม่ใช่เจ้าสาวของนายแล้วนะ
ยาหยี ผมทำผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำอีก ยาหยี ทุกคนกำลังรอเรากลับไปงานแต่งอยู่นะ กลับไปกับผมเถอะนะ
ไม่
เจ้าสาวสุดสวยคนเนี้ยไม่เห็นเหมาะกับพี่เลย
โอ๊ต นี่นายเป็นน้องชายฉันนะ คิดจะแย่งเจ้าสาวฉันงั้นเหรอ
ข้อหนึ่งนะนายเป็นลูกนอกสมรสของพ่อฉันถือว่าไม่ใช่พี่ชายฉันข้อสอง นี่เจ้าสาวนายใช่ไหม งั้นฟังให้ดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้หญิงคนเนี้ย เป็นแฟนของผม ไปกันเถอะครับ
ยาหยีเดี๋ยวก่อน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันออกมา
งั้นให้ผมส่งคุณกลับบ้านแล้วกัน
ไม่ต้องอ่ะและที่นายจุดฉันเมื่อกี้ฉันไม่เอาเรื่องแล้วกันนะ
พี่สาวจะเอาเรื่องผมก็ได้นะ แต่อย่างน้อยอ่ะก็ให้คืนได้แค่จุ๊บ
นี่นาย ฮัลโหล
ลูกไม่รักดี รีบกลับมาที่งานแต่งเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้ไหมถ้าเขาฉีกสัญญางานแต่งของตระกูลตรงๆจะทำให้ครอบครัวเราไม่มีที่ยืนนะ
พอได้แล้วค่ะแม่ แม่จะให้หยีไปแต่งงานกับคนที่หยีไม่ได้รักเพื่อแลกกับความร่ำรวยของแม่เนี่ยนะผู้ชายคนนั้นน่ะแม้แต่วันแต่งงานยังไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นอ่ะแม่ยังจะให้หยีแต่งงานกับเขาอีกเหรอ
ลูกพูดแบบนี้ได้ยังไง
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีครับคุณแม่
นี่แกเป็นใครอ่ะ ถึงได้มาอยู่กับยาหยีได้อ่ะ
เอามือถือฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมโต๊ดเองครับฝากบอกคุณพ่อผมหน่อยนะครับว่าผมเป็นคนพายาหยีออกมาเอง
โอ๊ยเร็วๆเอาคืนมา
เฮ้ยคุณ นี่คุณทำอะไรเนี่ย
บอกไว้ก่อนนะที่ฉันมาส่งนายกลับบ้านนะเพราะฉันทำกางเกงในขาดและหลังจากเนี้ยถ้าเราได้เจอกันนะถือว่าเราไม่รู้จักกันแล้วกัน
นี่คุณจำผมไม่ได้เหรอครับครูยายี
นายชิด
โมกุป
นายโอโซน
มาครับ
นายเบน
มาครับ
ทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้เนี่ย
พอดีชุดไม่แห้งครับขอโทษครับ
ให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะอย่าทำอีก นายบอส
มาครับ
นายโต๊ด
มาครับขอรายงานครับ
รายงานเรื่องอะไร
ครูฝึกยาหยีมีแฟนหรือยังครับ
นายก็ลองไปถามครูฝึกบอลดูสิ
แกเนี่ยนะมากล้ายุ่งอะไรกับครูฝึกยาหยีเนี่ยมานี่เดี๋ยวนี้เลย
โอ้โอ้โอ้ยอย่าครับครูโอ้ย
นี่นายเองเหรอ
เรื่องของครูฝึกบอลผมเสียใจด้วยนะครับ ได้ยินว่าหลังจากนั้นก็
ไม่ต้องพูดแล้วเราบ้านนายอยู่ไหนอะเดี๋ยวไปส่ง
ผมอยู่แถวทองหล่อครับ
ทำไมบังเอิญจัง นายนี่นายจะตามฉันมาทำไมเนี่ย
ผมอยู่คอนโดเนี่ย จริงๆ
ฉันบอกว่าอยู่ตึกบีนายก็บอกว่าอยู่ตึกบีฉันบอกว่าอยู่ชั้นที่8นายก็บอกว่าอยู่ชั้นที่8
ก็ใช่ไง
แต่ชั้นที่8เนี่ยมันมีแค่2ห้องอีกห้องนึงเจ้าของเป็นคุณยายนายจะโกหกว่าอะไรอีก
ก็คุณยายเขาขายห้องให้ผมแล้วไง
ก็แล้วไป เอ้านายยังไม่ไปอีกห้องนายอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอ
ก็คุณยายเขายังไม่เอาคีย์การ์ดมาให้ผมเลยแล้วผมจะเข้าห้องได้ไง
งั้นก็นั่งรอไปแล้วกันนะ
คุณ คือคุณทำกางเกงผมขาดอ่ะขอให้ผมไปนั่งรอข้างในได้ไหมอ่ะ
นายจะไปรอที่ไหนก็ได้นะแต่ไม่ใช่ห้องฉัน
นะพี่นะขอนะครับ
ต่อให้อ้อนเป็น10 ชั่วโมงก็ไม่มีประโยชน์หรอก
1 2 3
งั้นนายไปนั่งรอตรงโซฟาก่อนก็ได้ นี่ฉันปล่อยให้นายนั่งเข้ามาในห้องได้ยังไงเนี่ย ใส่รองเท้าตรงนั้นด้วยส่วนห้องน้ำมาอยู่ตรงนั้นนะและเนี่ยห้องฉันห้ามเข้าเด็ดขาด นี่นายจะทำอะไรอ่ะ
ครูยาหยีครับคือ
ไม่ต้องเรียกฉันครูแล้วฉันลาออกมาตั้งนานแล้วส่วนนายอ่ะไปนั่งรอที่โซฟา อ่ะเปลี่ยนกางเกงซะ ช่างมันเถอะยังไงเขาก็เป็นน้องชายต่างแม่ของแทนหยีต้องห่างๆเขาไว้หน่อยดีกว่า
พี่หยีพี่ ผมว่าไฟมันดับอ่ะพี่
เดี๋ยวนายเข้าไปที่ห้องฉันอ่ะมีเทียนอยู่
ได้ครับพี่ได้ พี่หยี พี่หยีพี่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่หยี พี่หยี อ้าวพี่ตื่นแล้วเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้พี่ล้มในห้องน้ำอ่ะแล้วก็น็อกลงไปเลยอะ
ไอ้คนทุเรศ
อุ้ย นี่ผมช่วยพี่ไว้นะเนี่ย
จะยังไงก็เหอะไม่ใช่ว่านายจะเข้ามาในห้องน้ำได้แบบนั้นนะ
มันเป็นอุบัติเหตุอ่ะอีกอย่างนะมันมืดมากต้นไม่เห็นอะไรเลย
นายไม่เห็นอะไรจริงๆนะ
ผมไม่เห็นอะไรจริงๆผมต้มมาม่าไว้ให้พี่ด้วยเนี่ย รีบกินนะเส้นมันจะอืดหมดละ
งั้นนายเอาไปวางไว้ที่ห้องครัวก่อนเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วตามไป
ได้ครับพี่ยาหยี อร่อยปะ
ก็พอได้อะ
ผมทำทั้งอาหารทั้งล้างจานจะมีรางวัลให้ผมไหมเนี่ย
รางวัลอะไรของนายอีก
ก็ รางวัลที่ผมช่วยคุณเนี่ย
นี่
ไอ้ลูกไม่รักดี เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
แม่มา นายไปหลบสักที่ก่อนเร็ว แม่มาทำอะไรอ่ะ
นี่แกยังกล้ามาถามฉันอีกเหรอ
แม่มีอะไรก็รีบพูดมาหยีเหนื่อยหยีอยากนอน
ปกติทุกทีแกก็นอนดึกไม่ใช่เหรอ หรือว่ามีอะไรอยู่ในห้อง
ไม่มี
ไม่มีก็ให้แม่เข้าไปสิ ทำตัวลึกลับอยู่ได้
อ่ะก็ได้เข้ามาดิ
ฉันจะพูดสั้นๆนะ พรุ่งนี้แกต้องไปขอโทษตระกูลตรงๆเขา เอางี้ เดี๋ยวฉันจะหาฤกษ์แต่งงานให้แกใหม่
ไม่ค่ะแม่
นี่ ฉันไม่ได้มาขอความเห็นจากแกนะ ถ้าเราไม่ได้ตระกูลตรงๆช่วยอะครอบครัวเราล้มละลายแน่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าแทนจะทำอะไรลงไป งานแต่งครั้งนี้จะต้องจัดขึ้นให้ได้
หมายความว่าความสุขของลูกสาวคนเดียวของแม่สู้อะไรไม่ได้เลยกับความร่ำรวยใช่ไหม
ยาหยี คนเราอ่ะ ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณนะ
ตอบแทนบุญคุณเหรอแล้วตอนที่แม่ทิ้งพ่อไปตอนพ่อป่วยอ่ะนี่เรียกว่าตอบแทนบุญคุณไหม
นี่ แกกล้าย้อนฉันเหรอ
แล้วที่แม่เอาหุ้นของบริษัทพ่อไปขายอ่ะนี่เรียกว่าตอบแทนบุญคุณไหม
นี่ ฉันเป็นแม่แกนะ แกกล้าพูดอย่างนี้กับแม่ได้ไง
ถ้าคุณยังอยากให้หยีเรียกคุณว่าแม่ก็กลับไปเถอะค่ะอย่ามาบังคับกันเลย
หยี ช่วยแม่หน่อยเถอะนะ ลูกอ่ะ คงไม่อยากเห็นบริษัทที่พ่อตั้งขึ้นมา ต้องปิดตัวลงนะ เข้าใจแม่ใช่ไหมลูก ขายขี้หน้าฉันจริงๆเลย
อะไรอะแม่
มีกางเกงผู้ชายอยู่ในห้องเนี่ยก็ว่าทำไมไม่ยอมแต่งงานสักที ที่แท้ก็แอบเลี้ยงผู้ชายไว้ในห้องเนี่ย
เออมันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะ
ยังมีหน้าไปว่าแทนอีก แล้วแกดีกว่าเขายังไง
อย่ามาคิดว่าหยีจะเป็นเหมือนแม่นะ
ไอ้ลูกไม่รักดี นี่แกเป็นใครอ่ะทำไมมาอยู่ในห้องลูกสาวฉัน
สวัสดีครับคุณแม่ ผมโต๊ดครับ
แกนี่เองเหรอโต๊ด
นายไม่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเข้าไปรอในห้องก่อนไป
จะไม่เกี่ยวกับผมได้ไงอ่ะคุณแม่เขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย คุณแม่ครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับพอดีผมเข้าห้องไม่ได้อ่ะพี่หยีเขาก็เลยให้ผมนั่งรอก่อน มันไม่ได้มีอะไรอย่างที่คุณแม่คิดนะครับ
อ้าวเหรอเป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณแม่คิดดูนะครับ พี่แทนเขาเป็นลูกนอกสมรสของพ่อแม่ผม ผมเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลตรงๆที่ทุกคนยอมรับ ถ้าแม่อยากให้พี่หยีแต่งงานกับตระกูลตรงๆ ก็ต้องเป็นผมครับ
นี่นายพูดอะไรอ่ะ
ผมพูดจริงๆนะครับ ถ้าพี่หยีเขายอมตอบตกลง พรุ่งนี้ผมจะไปจดทะเบียนสมรสเลยครับ
จริงเหรอลูก
พี่หยีแต่งงานกับผมนะ
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะไล่นายออกไปข้างนอก
พี่หยีอย่าโกรธผมเลยนะครับ ผมแค่ปล่อยมุกนิดหน่อย บรรยากาศจะได้ไม่เครียดไงครับ
แกแน่ใจนะว่ามันจะไม่เครียดอ่ะ
คุณแม่ใจเย็นนะครับ เรื่องทั้งหมดที่ผมพูดมาเป็นเรื่องจริงนะครับ ส่วนเรื่องงานแต่งงานของพี่หยี ผมว่ายังไม่ต้องรีบหรอกครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้เปิดใจต่อหน้าคุณแม่แล้วด้วย วันนี้ก็ดึกแล้ว คุณแม่กลับไปพักผ่อนนะครับ
แต่ว่า
แต่คุณแม่สวยขนาดเนี้ย กลับบ้านคนเดียวคงไม่ปลอดภัย เดี๋ยวต้องไปส่งนะครับ เชิญครับคุณแม่ พี่หยีผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วครับ นี่คุณดื่มมาเหรอเนี่ย นี่คุณดื่มเยอะมากแค่ไหนกันแน่เนี่ย อุ๊ย
อืมเราไป
นี่คุณไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เมาเลยสักนิดนึง อืม หมดละ
พอได้แล้วครับ
ยังไม่พอวันนี้หยิแต่งงานนะ อ๋อไม่ได้แต่งนี่เพราะหยีต้องหนีออกมาเพราะเจ้าบ่าวหยีมันเลว แล้วที่ต้องแต่งงานก็เพราะว่าต้องช่วยครอบครัวทั้งนั้นเลย นายรู้ไหม ว่าตรงตรงกรุ๊ปอะแต่ก่อนชื่อว่ายาหยีกรุ๊ปแต่แม่หยีอะเอาหุ้นไปขายให้ตรงตรงกรุ๊ปหมดเลย สักวันนะหยีจะเอาของที่พ่อหยีสร้างไว้อะกลับคืนมาให้ได้เลย เอ๊ะ <laughs> นายว่าหยีจะทำได้ไหม
ทำได้แน่นอน
แต่ว่าตอนเนี้ยที่หยีแต่งงานกับตระกูลตรงๆไปอะหยีคงแก้แค้นไม่ได้แน่นอนเลย
ผมว่าพี่ไปนอนดีๆดีกว่านะครับ ฝันดีนะครับ
ไม่ต้องไป